ดีกราบสบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับข้อยคือเก่า มื้อนี้ข้อยสิมาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเฮ็ดคลิปเว้าสู่พี่น้องฟังคือเก่าแบบสิเว้าความรู้สึกว่าตัวเองแบบคือได้ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยหั้นนะแล้วก็แบบเข้ามาประเทศไทยแล้วรู้สึกจั่งใดแหน่นะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะก็เป็นหยังแบบคือได้ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะก็คือแบบช่วงแรกๆเลยเนาะพี่น้องเนาะช่วงที่ว่าเข้ามาประเทศไทยทำอิฐเลยแหละเป็นหยังคือได้มาก็คือพ่อแม่เนาะพี่น้องเนาะแบบญ้อนว่าครอบครัวเราน่ะทุกข์ยากหั้นนะพี่น้องพ่อแม่มีลูกหลายคนเนาะเพิ่นก็แบบว่าค่อนข้างว่าทุกข์ยากหรือว่าลำบากหั้นแหละพอเพิ่นเลี้ยงแบบว่าข้อยใหญ่ขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะข้อยก็เลยแบบรู้สึกว่าตัวเองใหญ่แล้วนะอายุสิบหกปีหั้นแหละก็เลยคิดว่าตัวเองน่ะใหญ่แล้วอายุสิบหกปีแล้วก็เรียนก็ยังบ่จบดอกพี่น้องเรียนฮอดแต่มสามก็ยังบ่จบซ้ำเนาะก็เลยแบบตัดสินใจเนาะตัดสินใจมานำนายหน้าหั้นแหละพี่น้องเพราะว่ามีนายหน้าบอกว่าอยากอ่าอยากได้คนงานเนาะมีคนไทยอยากได้คนงานทางฝั่งลาวมาเฮ็ดมาเฮ็ดอ่างานร้านขายก๋วยเตี๋ยวว่าซั้นข้อยก็เลยแบบตัดสินใจเนาะพี่น้องตัดสินใจออกจากโรงเรียนมาเพื่อสิมาเฮ็ดงานหาเงินนี่แหละพอสิได้แบบส่งให้พ่อให้แม่หั้นนะเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงเราใหญ่มาเราก็น่าสิแบบหาเงินหาคำตอบแทนบุญคุณของเพิ่นที่เพิ่นแบบเลี้ยงเรามาใหญ่แล้วนะพี่น้องข้อยก็เลยมาเนาะข้อยก็เลยตัดสินใจมาแหละมาแรกๆเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นคนที่ว่าด้วยที่ว่าเราน่ะเป็นเด็กบ้านนอกเนาะพี่น้องอยู่แต่กับขี้ดินขี้หญ้าอยู่แต่กับไร่กับนาอยู่แต่กับป่าพอแบบว่าได้มาเห็นประเทศไทยช่วงแรกๆเลยเนาะก็รู้สึกแบบดีใจนะพี่น้องแบบบ่คิดว่าตัวเองสิได้มาแบบประเทศไทยเนาะเพราะว่าด้วยที่ว่าเราน่ะเป็นคนแบบบ้านนอกแล้วก็แบบบ่เคยบ่เคยคิดบ่เคยฝันน่ะพี่น้องมีก็แบบก็บ่ก็บ่แม่นว่าบ่คิดจั่งซี้ซะก็แบบเคยฝันไว้ว่าเราต้องได้มาประเทศไทยบ่แม่นว่าสิได้มาเล่นมาเที่ยวดอกเราต้องได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาเงินว่าซั้นซะพอแบบได้มาเนาะได้มาเห็นได้แบบก็รู้สึกแบบดีใจหั้นนะอันนี้บ่วะคิดในใจนะประเทศไทยนะเพราะว่าตัวเองเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์เนาะพี่น้องช่วงแรกที่มาก็รู้สึกดีใจก็คิดว่าประเทศไทยก็น่าสิเป็นเมืองที่แบบเจริญเป็นเมืองที่แบบน่าอยู่หั้นนะเราก็คิดในใจเราจั่งซี้นะพี่น้องช่วงแรกที่ว่าเราขี่รถมาเนาะขี่รถมาสิมาเฮ็ดงานแหละที่เข้ามาประเทศไทยช่วงแรกเนาะก็รู้สึกแบบดีใจหลายพี่น้องบ่คิดบ่ฝันว่าตัวเองสิได้มาประเทศไทยเนาะพอมาฮอดแล้วไปบ่อนเฮ็ดงานบัดนี้นะพี่น้องแท็กซี่ไปส่งบ่อนเฮ็ดงานเนาะไปส่งปรากฏว่าบ่แม่นงานร้านขายก๋วยเตี๋ยวคือตัวเองคิดไว้เนาะพี่น้องเนาะเป็นงานขายพวกตะกร้าของบงของหวายอิหยังซี้นะพี่น้องก็รู้สึกแบบอ้าวก็ตกใจหั้นนะเอ้าคือว่านายหน้าก็คือบอกว่าเฮ็ดงานขายก๋วยเตี๋ยวหั้นนะคือได้มาส่งคือมาส่งข้อยอยู่ร้านตัวนี้หั้นนะพี่น้องคือมาส่งข้อยอยู่อั่นร้านขายอิหยังของหวายจั่งซี้นะข้อยคือบ่รู้จั่งซี้นะเจ้านายอั่นนายหน้าคือบอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้นะพี่น้อง ก็แบบเฮ็ดจั่งใดแหละนะพี่น้องเพราะว่าเราเป็นแบบต่างด้าวว่าซั่นซะเราก็แบบถูกหลอกมาขายหั้นนะพี่น้อง มาบัดนี้ก็เลยแบบ เพิ่นไปส่งในร้านตัวนั้นน่ะเนาะพี่น้องก็เลยแบบก็ยังดีนะพี่น้อง ที่แบบว่ามีหมู่มีหมู่คนปากเซเนาะคนคนปากเซสองคนผู้หญิงน่ะพี่น้องใครแต่ว่าแบบบ่มีคนอื่นเนาะใครแต่ว่าแบบมีคนคนลาวนำกันเด้พี่น้องที่เขาก็ถูกหลอกมาขายคือกันเนาะเป็นคนปากเซเนาะพี่น้องชื่อชื่อขาวกับชื่อสวยเนาะพี่น้องเป็นผู้หญิงรุ่นเดียวกับข้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยบัดทีนี้ก็เลยแบบ แบบเฮ็ดหยังบ่ได้นะพี่น้อง ก็เลยแบบปล่อยเลยตามเลยเนาะข้อยก็เลยแบบข้อยก็มีแต่บอกกับหมู่ว่าเอ้าอันนายหน้าบอกข้อยว่าให้ข้อยน่ะมาขายก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้นะให้ข้อยมาขายก๋วยเตี๋ยวได้บ่แม่นแบบมาขายตะกร้าจั่งซี้นะพี่น้องก็เลยแบบมีแต่สอนสู่หมู่ฟังก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะเพราะว่าเราบ่มีหยังเลยนะพี่น้องโทรศัพท์ก็บ่มีเนาะเข้ามากรุงเทพช่วงแรกข้อยบ่มีโทรศัพท์บ่มีหยังเลยนะพี่น้องบัดทีนี้ก็เลยแบบ ก็เลยแบบบอกหมู่หั้นแหละว่าเอ้าเอ้าตัวเองคือว่าได้เฮ็ดงานขายก๋วยเตี๋ยวนะจั่งซี้นะปรากฏว่าบ่แม่นเนาะขายแบบของหวายอิหยังซี้แหละก็เลยแบบปล่อยเลยตามเลยก็เลยอยู่อยู่นำหมู่ไปแหละพี่น้องสิ้นเดือนมาเจ้านายให้เงินสามร้อยเนาะพี่น้องเพิ่นให้เงินที่จริงน่ะเงินเดือนข้อยน่ะเพิ่นบอกว่าได้พันห้าเนาะพี่น้องเพิ่นให้เงินเดือนเดือนหนึ่งพันห้าก็ช่วงแบบสิบปีคืนหลังน่ะพี่น้องไล่กลับไปเนาะช่วงนั้นก็สิบปีคืนหลังเพิ่นให้ข้อยเงินเดือนหนึ่งพันห้าเนาะพี่น้องสิ้นเดือนมาจ่ายให้เราสามร้อยพี่น้องจ่ายให้เราสามร้อยเวลาเราไปรับเงินนำเพิ่นเราต้องกราบแบบกราบตีนเพิ่นน่ะพี่น้องเจ้านายน่ะกราบตีนเพิ่นเอาน่ะเจ้านายแบบนิสัยแบบโคตรโหดเลยน่ะพี่น้องเราเฮ็ดผิดหน่อยหนึ่งนี่ตีตบตีโลดแบบข้อยก็บ่เคยข้อยก็บ่เคยเห็นดอกเคยเห็นแต่ในหม้องหั้นแหละใครแต่ว่าบ่ได้ตีข้อยนะพี่น้องเนาะตีหมู่ตีหมู่ข้อยหั้นแหละที่อยู่นำกันเดะเวลาเราเฮ็ดหยังผิดเพิ่นก็ตบหน้าโลดเดะพี่น้องตบหน้าแบบซี้ด่าหลายสารพัดนั่นแหละสารเพหั้นแหละเจ้านายนะเวลาเราสิเอาเงินนำเพิ่นนี่เราต้องกราบเอาเนาะให้เพิ่นให้เราน่ะเทื่อหนึ่งน่ะสามร้อยบาทพี่น้องเดือนหนึ่งนะเพิ่นบอกว่าให้เราน่ะเอาไปไว้ใช้เอาไปไว้ซื้อของใช้ส่วนตัวก็ได้ส่ำนั้นแหละพี่น้องเฮ็ดงานเฮ็ดงานข้อยก็เฮ็ดได้ประมาณสี่เดือนเนาะข้อยก็เลยตัดสินใจลาออกเนาะพี่น้องแต่ว่าก่อนข้อยสิลาออกข้อยก็บอกเพิ่นว่าอยู่ทางบ้านน่ะอยากได้เงินที่ข้อยเฮ็ดงานนะข้อยก็เลยบอกเพิ่นว่าให้เพิ่นน่ะฝากมาให้พ่อให้แม่ข้อยเนาะข้อยก็เลยให้เพิ่นฝากมาให้เพิ่นก็ฝากมาให้เดือนอ่าห้าเดือนหรือสี่เดือนเนี่ยพี่น้องเฮ็ดงานนั่นน่ะเพิ่นก็ฝากมาให้หมื่นหนึ่งเนาะฝากมาให้อันหมื่นหนึ่งพอข้อยอยู่ได้ประมาณหลังจากข้อยฝากเงินเมือให้พ่อให้แม่ข้อยแล้วเนาะข้อยก็เลยตัดสินใจแบบลาออกเลยนะพี่น้องบ่ได้บอกเพิ่นเลยเพราะว่าเจ้านายบ่ดีเนาะนิสัยบ่ดีนะข้อยก็บ่อยากอยู่นำเพิ่นแม่นบ่ล่ะข้อยก็ลาออกนะพี่น้องข้อยก็ตัดสินใจลาออกเลยเนาะแต่ว่าหมู่ก็ยังอยู่คือเก่าแต่ว่าบ่รู้ว่าปัจจุบันนี้หมู่เพิ่นยังอยู่คือเก่าหรือบ่หรือว่าเพิ่นมีครอบมีครัวกลับบ้านไปหรือยังอันนี้ก็ยังบ่รู้เนาะบ่ได้ติดต่อหากันเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นคนปากเซเนาะนิสัยก็ดีเป็นแบบคนรุ่นๆเดียวกับข้อยนี่แหละ บัดนี้ข้อยก็ตัดสินใจออกเนาะพี่น้อง ตัดสินใจออกแล้วข้อยก็ไปหาเอื้อยเนาะอยู่พระรามห้าเฮ็ดงานนำเอื้อยพี่น้องเฮ็ดงานนำเอื้อยก็ เฮ็ดงานซักผ้าเนาะเฮ็ดงานร้านซักรีดนะพี่น้อง เงินเดือนก็ประมาณสี่พันห้านี่แหละพี่น้องเจ้านายเพิ่นให้เนาะก็รู้สึกแบบว่าดีขึ้นแหน่แบบยังแบบได้ไปหันไปนี่นะพี่น้องได้เห็นหันเห็นนี่แหน่เนาะเพราะว่าเฮ็ดงานอยู่หม้องที่ว่าแรกๆที่มานี่ก็แบบ บ่ได้เห็นหยังนะพี่น้องอยู่แต่ในบ้านเพิ่นเนาะตื่นก็แต่ดึกๆพี่น้องตื่นแต่ตีสี่เนาะเลิกงานก็แปดโมง ก็รู้สึกแบบ พอมันอยู่นำเอื้อยก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะพี่น้องยังได้เห็นตลาดยังได้เห็นเซเว่นยังได้กินหันกินนี่แหน่ยังแบบ ได้เห็นรถเห็นรางแล่นแหน่นะพี่น้องยังได้ไปหันไปนี่แหน่เนาะ ก็รู้สึกแบบ ดีดีขึ้นแหน่นะแบบรู้สึกว่าตัวเองก็แบบยังมีบุญวาสนาแหน่นะพี่น้อง พอมันอยู่นำเอื้อยได้ประมาณปีกว่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้เงินทุกเดือนก็โอนมาให้พ่อให้แม่เบิดหั้นแหละ บ่ได้เอาไปทางใดดอกพี่น้องมีแต่แบบเก็บไว้ใช้แค่ พันหนึ่ง ห้าร้อยสองคนนะพี่น้องแบบประหยัดเลยเนาะเพราะว่าความตั้งใจของเรากับเอื้อยเรานี่ว่าต้องแบบ ต้องแบบหาเงินแบบส่งให้พ่อให้แม่แบบแบบให้เพิ่นน่ะสร้างเรือนไว้ให้นะพี่น้องหรือว่าสร้างบ้านนะเนาะเพราะว่าเป็นความฝันของข้อยกับเอื้อยเนาะพี่น้อง ก็พากันตั้งใจตั้งมกตั้งใจหาหาเงินหั้นแหละได้เงินมาส่ำใดก็ โอนมาให้พ่อให้แม่เนาะทุกเดือนเลยบ่บ่เคยว่าสิบ่โอนนะพี่น้อง โอนมาให้เพิ่นแบบ ซื้อเสาซื้อดินบล็อกซื้อดินจี่ซื้อหินซื้อทรายไว้เฮ็ดเรือนหั้นแหละเนาะพี่น้อง ก็อยู่อยู่ข้อยอยู่หั้นได้ประมาณปีกว่านี่แหละพี่น้องปีกว่าข้อยก็ตัดสินใจลาออก อยู่หั้นก็บ่ได้ลาออกซ้ำพี่น้องข้อยก็ลักออกคือเก่าเนาะ ข้อยก็ลาออกหั้นแหละข้อยอยู่เฮิงแล้วนะอยู่ได้ประมาณแบบปีกว่าๆก็รู้สึกเบื่อเด้พี่น้องก็เลยแบบอยากเปลี่ยนงานเนาะก็เลยลาออกบ่ได้บอกเจ้านายอยู่หั้นก็ได้ ก็เลยแบบ ไปเฮ็ดงานบ้านเนาะพี่น้องเฮ็ดงานบ้านนำหมู่เฮ็ดงานบ้านนำหมู่อยู่แถวตลิ่งชันนี่แหละได้ประมาณสองปีอยู่หั้นก็ ไปเฮ็ดงานอยู่หั้นก็บ่ได้ไปทางไหนอีกคือเก่าพี่น้องอยู่แต่ในบ้านเนาะ อยู่แต่ในบ้านแล้วก็เฮ็ดงานตื่นขึ้นมาเฮ็ดงานตื่นขึ้นมาเฮ็ดงานหั้นนะ ได้เงินเดือนออกมาก็ บ่ได้จับคือกันพี่น้องเฮ็ดงานบ้านนะ มีแต่เอาเลขบัญชีให้เจ้านายให้เพิ่นโอนกลับบ้านอย่างเดียวเนาะข้อยได้ใช้แค่แบบเดือนหนึ่งห้าร้อย สามร้อยบางทีนะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ค่อยซื้ออิหยังนะซื้อแต่แบบ ของใช้ส่วนตัวหั้นแหละพี่น้อง พอทีนี้อยู่หั้นสองปีเนาะข้อยก็ลาออก ลาออกข้อยก็ไปเฮ็ดงานอยู่สาทรเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานขายอาหารตามสั่งเงินเดือนก็หกพันหกพันก็ ฝากมาให้พ่อให้แม่คือเก่าหั้นนะพี่น้องแบบ ตัวเองน่ะใช้แค่เดือนละห้าร้อยพันหนึ่งหั้นแหละก็เริ่มแบบพย เพราะว่าตัวเองก็อยากได้เสื้อผงเสื้อผ้างามงามอิหยังซี้ใส่นะก็พยก็แบบ ก็เริ่มแล้วเริ่มแบบฝากให้เพิ่นห้าพันเก็บเงินพันหนึ่งจั่งซี้นะไว้ซื้อแนวอยู่บ่แม่นไว้ซื้อแนวอยู่แนวกินไว้ซื้ออั่นเครื่องใช้จั่งซี้นะพี่น้องไว้ซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าเราแหละ บัดทีนี้อยู่ในหั้นได้ประมาณ ห้าเดือนนี่แหละพี่น้องอยู่สาทรเนาะข้อยก็เลยแบบย้ายออกแล้วก็ไปเฮ็ดงานอยู่เจริญกรุงเนาะพี่น้องอยู่เจริญกรุงก็ประมาณ ปีกว่าเฮ็ดงานเฝ้าร้านเกมเนาะพี่น้องเงินเดือนก็เก้าพัน เก้าพันแต่ว่าเราแบบต้องซื้อกินเองนะพี่น้องข้อยก็โอนให้แม่อยู่เดือนหนึ่งห้าพันเนาะก็โอนทุกเดือนทุกเดือนเลยพี่น้องอยู่หั้นนะอยู่ปีกว่าเนาะบัดทีนี้ก็ก็พอเรือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเรือนแล้วแม่เพิ่นก็ขึ้นเรือนอิหยังเรียบร้อยแล้วข้อยก็กลับเมือข้อยกลับเมือข้อยก็แบบเมื่อเห็นเรือนตัวเองที่แบบเมื่อกลับเมือบ้านน่ะพี่น้องแบบเราเห็นเรือนที่แบบว่า ที่เราเฮ็ดด้วยแบบน้ำเหือน้ำแรงหรือว่าด้วยน้ำพักน้ำแรงเราก็รู้สึกแบบภูมิใจแล้วก็ดีใจนะพี่น้องที่แบบว่าตัวเองน่ะเฮ็ดได้เนาะแบบเฮ็ดแบบให้พ่อให้แม่เพิ่นอยู่ได้นะพี่น้องก็รู้สึกแบบว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจหลายพี่น้องพอกลับเมือก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละพี่น้องกลับบ้านน่ะแบบ มาอยู่ประเทศไทยน่ะประมาณปีหนึ่งสองปีกลับเมือก็แค่อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็กลับคืนมาคือเก่าเนาะพี่น้องเพราะว่าต้องมาเฮ็ดงานหาเงินคือเก่าหั้นนะกลับเมือช่วงนั้นก็ประมาณสองอาทิตย์นี่แหละที่ว่าเรือนตัวเองแล้วเนาะกลับเมือกลับมากลับมาก็ที่ว่าเฮ็ดงานอยู่ร้านเกมเด้พี่น้องก็รู้สึกแบบว่าอยากเปลี่ยนงานแล้วเนาะอยู่ในหั้นนะก็รู้สึกแบบอยากเปลี่ยนงาน ก็เลยบอกหมู่เนาะพี่น้องเนาะบอกหมู่บอกว่า อยากเปลี่ยนงานแล้วหางานให้แหน่หั้นนะหมู่เพิ่นก็เลยหางานให้เนาะก็ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ครัวเจ๊เงาะหั้นแหละพี่น้องครัวเจ๊เงาะที่ว่าอยู่เฮิงที่สุดแล้วเนาะไปอยู่ในครัวเจ๊เงาะก็ประมาณหกปีพี่น้องหกปีกว่าเกือบเจ็ดปีเนาะอยู่ในหั้นนะก็รู้สึกว่าก็มักคือกันเนาะเพราะว่าเป็นงานร้านอาหารที่ตัวเองแบบ คิดแบบคิดว่าตัวเองต้องแบบได้เฮ็ดงานอาหารร้านอาหารแบบนี้นะพี่น้องก็เลยแบบอยู่เฮิงพี่น้องเอ้ยอยู่ในครัวเจ๊เงาะนะหกปีกว่าเกือบเจ็ดปีเนาะกลับบ้านก็ประมาณสองสามเทื่อนี่แหละ ปีกว่าก็กลับเทื่อหนึ่งหั้นนะแบบไม่เฮ็ดงานได้ประมาณปีกว่าสองปีก็กลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เทื่อหนึ่งเลยพี่น้องก็อยู่ในหั้นแบบก็รู้สึกว่าก็เก็บเงินได้เนาะพี่น้องแบบ เพราะว่าเราแบบบ่ค่อยแบบว่าได้ใช้จ่ายหยังหลายหั้นนะพี่น้องเราแบบมีแต่แบบมีแต่ได้เงินเดือนมาออกมาเต็มๆเลยเนาะแล้วก็ฝากมาให้พ่อให้แม่ ตัวเองก็บ่ค่อยแบบว่าสิได้เก็บอิหยังหลายเด้พี่น้อง มีแต่แบบส่วนหลายได้เงินมามีแต่แบบว่าโอนให้พ่อให้แม่โอนให้พ่อให้แม่เนาะเพิ่นอยากซื้อหยังเพิ่นอยากได้หยังเพิ่นอยากกินหยังแบบว่าให้เพิ่นซื้อหั้นนะส่วนตัวเองนี่บ่ค่อยได้อิหยังหลายหรอกพี่น้อง ส่วนตัวเองบ่ค่อยได้หยังหลายเนาะมีแต่แบบอาศัยแบบเงินพิเศษว่าซั่นซะไว้ซื้อเครื่องใช้ของตัวเองหั้นนะส่วนว่าเงินเดือนนี่สิ้นเดือนมาโอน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 ให้พ่อให้แม่ ตัวเองนะยอมรับเลยว่าบ่ได้ค่อยแบบเก็บแบบแบบบ่ได้ค่อยเก็บไว้เด้พี่น้องแบบมีแต่แบบโอนมาให้เพิ่นเนาะมีแต่ว่าช่วงหลังๆนี่แหละปีที่ว่าข้อยกลับเมื่อกี้นี่แหละข้อยก็เก็บ เก็บไว้อยู่เนาะพี่น้องเก็บไว้แบบ คิดว่าจักสิจักสิซื้อหยังแหละแบบเก็บไว้หั้นนะแต่พอบัดนี้ติดโควิดเนาะกลับเมือก็เลยบ่ได้หยังซ้ำมีแต่แบบเงินที่เก็บไว้ได้ก้อนหนึ่งก็พอดีเบิดเนาะพี่น้องเพราะว่า เมื่ออยู่บ้านเทิงแล้วมันมีค่าใช้จ่ายหั้นนะ มันต้องมีแนวซื้ออยู่ซื้อกินจั่งซี้นะ มีแบบบ่มีคนหาให้เราเนาะ เราหาแบบว่าเราเก็บไว้เลย พอกลับบ้านไปติดโควิดเนาะ ก็เลยเอาเงินที่ว่าเราเก็บได้น่ะใช้จ่ายหั้นนะพี่น้อง ใช้ของที่แนวจำเป็นได้ ก็เลยแบบว่าบ่ได้หยังเนาะ ลงมารอบนี้ก็สิตั้งใจเฮ็ดงานแล้วก็เก็บเงินไว้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าสิได้ดังใจ แต่ว่ายังบ่ทันได้บอกดอกว่าสิเอาหยังเนาะพี่น้อง ก็แบบรู้สึกแบบว่าดีใจเดะพี่น้อง ที่ตัวเองแบบว่าได้มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยสิบปีเนาะ แล้วก็แบบว่าได้สร้างเรือนเนาะ ได้สร้างเรือนให้พ่อให้แม่อยู่หั้นนะ ให้แบบพ่อแม่เราแบบว่ายังยังยังดีกว่าตอนที่ว่าเพิ่นแบบตอนที่ว่าเรายังน้อยน้อยว่าซั้นซะเนาะพี่น้อง ตอนที่ว่าเรายังน้อยน้อยเพิ่นยังแบบเพิ่นแฮ่งสิทุกข์กว่านี้นะ แต่พอเราใหญ่มาเราก็ยังแบบมาหาเงินแล้วก็ส่งมาให้เพิ่นเนาะ แบบเพิ่นอยากกินหยังก็ให้เพิ่นซื้อกินหั้นนะ เพิ่นอยากได้หยังก็ให้เพิ่นซื้อเอาจั่งซี้นะพี่น้อง ก็รู้สึกแบบว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจหลายเนาะ ถ้าแบบบ่ได้มาประเทศไทย อยู่บ้านก็บ่รู้ว่าสิแบบสิหาเงินได้หรือบ่เนาะ เฮ็ดเรือนหั้นนะ หลังนี้นะที่เฮ็ดอยู่ที่อยู่ปัจจุบันนี่แหละ แบบคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะพี่น้อง <laughs> เว้ามาก็ยาวพอสมควรอยู่แหละ แบบมื้อนี้ก็แบบมาเปิดใจแบบเว้าความรู้สึกของตัวเองนี่แหละเนาะพี่น้องสู่ฟัง มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยสิบปีรู้สึกแบบว่าจั่งใดก็รู้สึกแบบว่าประเทศไทยก็ดีเนาะ ก็บางบางบ่อนก็พ้อเจ้านายใจดีหั้นนะ บางบ่อนก็พ้อเจ้านายบ่ดี ก็แล้วแต่บุญเราแหละบ่จักพี่น้องเอ้ย ก็แบบก็ดีใจเลยแหละที่ได้มาเห็นประเทศไทยเนาะ ที่ได้มาอยู่ประเทศไทย อยู่ไปอยู่มาบางคนก็ว่าคนลาวก็คือคนไทย คนไทยก็คือคนลาว คนลาวกับคนไทยเป็นพี่น้องกันจั่งซี้นะ ได้ยินบางทีก็รู้สึกแบบว่าดีใจนะ ที่คนไทยบางคนเขาเจ้าก็ยังแบบว่าเห็นคนลาวเป็นคนหั้นนะพี่น้อง บ่คือบางคนเนาะแบบว่าเห็นเราแบบว่าเป็นคนลาวก็เอิ้นอีลาว ไอ้ลาวอิหยังซี้นะ แบบว่าบ่ให้เกียรติเราหั้นเดะพี่น้อง เว้ายาวเว้าหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ แบบก็มาเว้าความรู้สึกหั้นแหละเนาะพี่น้อง ก็ญ้อนแนวนี้แหละจั่งแบบว่าได้มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย คันแบบว่าบ่ทุกข์บ่ยากก็คือสิบ่ได้มาดอกพี่น้อง ก็ญ้อนความทุกข์ความยาก ความจนความลำบากนี่แหละจึงได้มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง ถ้าบ่ได้มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย อยู่ประเทศลาวก็บ่รู้ว่าเรือนที่ว่าเราอยากได้นะพี่น้องสิได้หรือบ่เนาะ เพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวก็บ่ได้แม่นว่าดูถูกบ้านตัวเองเนาะ เงินเดือนมันบ่หลายนะพี่น้อง ถ้าเราบ่มีประสบการณ์หรือว่าถ้าเราบ่มีความรู้เราก็ได้เงินเดือนน้อยหั้นเดะพี่น้อง มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยก็แบบเรามีความสามารถเราก็ได้เงินเดือนหลายหั้นนะ มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนะ ขึ้นอยู่กับแบบว่าความสามารถเนาะ แต่ว่าอยู่บ้านเราต้องแบบต้องเรียนสูงน่ะถึงได้เงินเดือนสูงซั้นซะ โอเคเด้อพี่น้อง มาฮอดขั้นนี้ข้อยก็สิขอปิดคลิปเด้อพี่น้อง นี่แหละ มาเล่าความรู้สึกแบบความประทับใจที่ว่าตัวเองมาอยู่ประเทศไทยสิบปีเนาะพี่น้องเนาะรู้สึกจั่งใดแหน่คลิปนี้ก็มีคำตอบแล้ว มาตั้งแต่อายุสิบหกเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้อายุยี่สิบหกปีสิบแบบความรู้สึกนะแบบว่าไวได้พี่น้องแบบสิบปีคือไวแต่นะคราวเดียวตัวเองก็เริ่มแบบว่ามีอายุขึ้นแล้วเนาะละเอ่อแต่กี้ตัวเองมาก็แบบยังน้อยๆตอนนี้ก็เริ่มเฒ่าแล้วคือไวแท้เนาะพี่น้องอายุโอ้ยอายุยี่สิบหกปีแล้วพี่น้องตอนนี้นะมาตั้งแต่อายุสิบหกตอนนี้ยี่สิบหกปีรู้สึกว่าตัวเองก็เฒ่าขึ้นแน่นี่นะเฒ่าขึ้นหรือเฒ่าลงนะพี่น้อง <laughs> โอเคเด้อพี่น้อง มาฮอดขั้นนี้ข้อยก็สิขอปิดคลิปเด้อพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง ถ้าเฮ็ดได้เดี๋ยวสิเฮ็ดถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เฮ็ดเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อันนี้ไมค์ก็ได้นี่พี่น้องอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นหยังนะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย